รอบจะลุยอรามนาแล้วฮ่าฮ่าโอเค let's go ก้าเก้เกเธอกระเป๋าสองอยู่นี่เฮ้ยเธอมีคนลง เก็บไปแล้วนะครับผมผมไม่ปล่อยให้รอดหรอกสักทีโหดโหดกระเป๋าสองเต็มเลยจะมีคนโบกันวะอุ้ยปาดหัวด้วย Uh, he's got a nose and some hair that goes like that and he was, uh, he was wearing a hat at the time of this particular <coughs> <coughs> พวกไปต่อเราจะบุกอัดฆ่าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะล,ลุยังไม่หยุดยังม,มีคนอยู่ข้างในไม่ไ โดดเลยเนอ้อพังแล้วอะหัวเข่าไม่ดีแล้วอะจริงแต่ที่รู้รู้ก็คือมีคนตามหลังวะ,วะม,มีเลยู่มี่่ p o s i t i ระยะ So. ich brauche keine Hilfe und so gut. ich brauche keine Hilfe, ich brauche keine Hilfe! Brauch keine Hilfe. Ja. Ja. So. der Hackknopf als Enderknopf ist, so gut, so, so. jetzt mache ich euch weiter fertig Genau, er geht nicht! Ja. Ja. Oh. Friss das, du Unsohn! Ah, man, Mann, man. มาครับตอนนี้นี่ยอยู่ตอนล่างกันมะั้งด้วยนะ <c oughs> อืม <c oughs> ขอใ่กาวฟอลเลนไฟ

oh <laughs>